สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ตาติยัมปิ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมานังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธ
สีเลุนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลุนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา ธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมาอกุศลธัมมาอัพยากตาธัมมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาทุกขายเวทนายสัมปโยตาธัมมาอทุกขม
สุขายเวทนายสัมปยุตตาธัมมาวิปากาธัมมาวิปากธัมมธัมมาเนววิปากนวิปากธัมมธัมมาอุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินุปาทานิยาธัมมาอนุปาทินานุปาทานิยาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธัมมาสวิตากสวิจาราธัมมาอวิตากวิจารมาตาธัมมาอวิตากาวิจาราธัมมาปิติสหคตาธัมมาสุขาสหคตาธัมมาอุเบกขาสหคตาธัมมาทัสสเนนะปหาตาปาธัมมาภาวนายปหาตาปาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาปาธัมมาทัสสเนนะปหาตาปเหตุกาธัมมาภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาเนวทัสสเนนะนะภาวนายปหาตาปเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคามิโนธัมมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสขาธัมมาอเสขาธัมมาเนวเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามหคตาธัมมาอัปปมานาธัมมาปริตารัมมนาธัมมา มหคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาเยนาธัมมามาชิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมจาตนิยตาธัมมาสัมมาตนิยตาธัมมาอนิยตาธัมมามาคารัมมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปันนาธัมมาอนุปั นาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตาธัมมาปัจจุปันนาธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาปัจจุปันนารัมมนาธัมมาอาชาตาธัมมาปหิตาธัมมาอาชาตปหิตาธัมมาอาชาตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาชาตปหิตารัมมนาธัมมาสนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนสัพปติฆาธัมมาอนิทัสสนะปฏิฆาธัมมา กุศลธัมมาอกุศลธัมมา อัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมนาสสหคตังญาณสัมปโยตังรูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภารัมมนังวาธัมมารัมมนังวายังยังวาปนรัปตาสมิงสมัยเยปัสโสโหติอวิเคโปโหติเยวาปนตาสมิงสมัยเยอัญเยปิอาติปเตจะสมุปปันนาอรูปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโตเวทนาขันโตสัญญาขันโตสังขารขันโตวิญญาณ ขันโตตาตะกตโมรูปขันโตยังกินจิรูปังอติตานาคตปัจจุปันนังอาจาตังวาปหิตาวาโอราริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปเนตังวายังตุเรวาสันติเกวาตเตกาจังอภิสัญโยหิตวาอภิสังกิเปตวาอายังวุจติรูปขันโต ส
สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโกวิปโยโกสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคลปัญญาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญาติสมัยวิโมโตอสมัยวิโมโตโอปธรรมโมอโกปธรรมโมปริหานธรรมโมอปริหานธรรมโมเจตนาภาโพอนุราคณาภาโพโพโตชโนโคตระโพพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโตอนิยโตปฏิปันนโกปเรติโตอรหะอรหตายปฏิปันโน ปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติอามันตายโยสาจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาตินาเอวังวาตาเพอาชานาหินิขหังหันจิปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตเพโยสาจิกาโตปรมาโตตโตโสปุคโลอุปลาปฏิสาจิกาตปรมาเทนาติมิจฉา เยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูลาเยวาปนกุศลมูลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลาเยว ปนกุศลมูเลนะเอกมูลาสาเปเตธัมมากุศล เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอาติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พระสงฆ์ทั้งสี่รูปได้สวดพระอภิธรรมจบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อจากนี้ไปจะเป็นการทอดผ้าไตรบังสุกุล สี่ชุดหน้าอาสน์สงฆ์ ขออนุญาตเรียนเชิญคุณแม่จงกลนีสัตราคม ประธานชมรมศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสำนึกสิทธิประสงค์ประธานในพิธีให้เกียรติทอดผ้าไตรบังสุกุลหน้าอาสน์สงฆ์ขอเชิญครับ
อนิจจาวตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปชิตวานิรุชฌนติเตสังอุปัสสโมสุโข
ลำดับต่อไปจะเป็นการถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ ทั้งสี่รูปตามลำดับคณะดังต่อไปนี้นะครับ สำหรับคณะ ทั้งหมดในวันนี้นะครับทั้งคณะสงฆ์และก็พุทธศาสนิกชนที่ร่วมรับเป็นเจ้าภาพ มีด้วยกันทั้งหมด สามสิบห้า คณะด้วยกันณตอนนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่มีคณะเจ้าภาพเยอะที่สุดนะครับ ขออนุญาตกราบนิมนต์และเรียนเชิญตามลำดับคณะดังต่อไปนี้ครับ คณะสงฆ์คณะที่หนึ่งศูนย์ปฏิบัติธรรมกาญจนาภิเษก นำโดยพระอาจารย์เสรีธรรมทโลนะครับพร้อมด้วยคณะแม่ชี วนิดานะครับแม่ชีสำเนียง แม่ชีบัวเงินนะครับ ขอเชิญนะครับผม คณะที่สองนะครับคณะศิษยานุศิษย์ พระอาจารย์สุกันชนพัฒน์ชยพัฒน์นะครับสติสัมปันโนพระอาจารย์วิทวัฒน์ ติขปัญโย พระอาจารย์จันทาขันติโกนะครับ คณะที่สามคณะสายบุญวัดบ้านขามใหญ่ โดยพระอาจารย์ธีรวัฒน์พัฒนธรรมโมนะครับ พร้อมญาติธรรมนะครับคุณแม่ดอกไม้อุเทศดำรง คุณแม่สุนิต เด่นดวงนะครับคุณแม่ประภัย จันโทสานะครับ ลำดับต่อไปจะเป็นคณะศรัทธาสาธุชนทุกภาคส่วนนะครับขออนุญาตเรียนเชิญตามลำดับคณะ ดังนี้นะครับ คณะที่หนึ่งนะครับศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีสรรพสิทธิประสงค์นำโดยคุณแม่จงกลนีสัตราคมนะครับ ประธานชมรมพร้อมคณะครับ มีคุณแม่จิดาภาทวีวุฒิคุณแม่อุไร เจนวิทยานะครับคุณแม่อาพร อ่อนยอนะครับผม คณะที่สอง ขออนุญาตเรียนเชิญคณะของท่านดรอภัยสบายใจ อดีต